ไปดูกันว่ามีอะไร
ถ้าเราอยู่จังหวัดเลยต้องถอยกลับไปหน่อยเพราะว่าเราเลยจังหวัดมาแล้ว
ใช่เปล่า มินนี่อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่พิพิธภัณฑ์ผีตาโขนค่ะ
จังหวัดอะไรรู้ไหม
จังหวัดเชียง
ไม่ใช่
จังหวัดอะไร
เลย
จังหวัด เลยไม่ใช่อยู่
เออ อ่ะไปเดินไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง
ส่วนข้างนอกจะเป็นวัดก่อนแล้วข้างในตรงนี้จะเป็น พิพิธภัณฑ์
นี่เขาจะมีประวัติเห็นไหม
ประวัติของผีตาโขน
เนี่ย จะมีว่า ผีตาโขน
เป็นประเพณีพื้นบ้าน
ใช่ เนี่ย
ทำไมผีตาโขนมันตาสีดำ
เขาวาดนี่ลูก นี่มีภาษาจีนด้วย
ผมชื่อหนัง
ฮะ
มันมียันผีตาโขนด้วย
เหรอ ไหน
ยันผีตาโขน ปานเดี๋ยวแบตแม่ memory แม่หมด
ผ้าทอเป็นผ้าทอลายผีตาโขน นี่มีถ่ายรูปมั้งปะ
นอนนอนแบบขี้เกียจ
ใช่ป่ะ
หนูชอบอันนี้
มีเครื่องสักการะ นี่ไงเครื่องสักการะ
น่ากลัว
มีหลายอย่างมากเลย
อันนี้น่ากระสืออันนั้นน่าจะโอ้เขาสักอะไรให้เราเจอตรงนู้นไงที่มันมีพวกดาบเล็กอะไร
อ๋อ อันนี้เป็นเสลี่ยง
ตัวนี้น่ากลัวสุดป่าล้าน
อันไหน
ตัวนี้ อันนี้น่าจะ ตีตบตีพ่อแม่มาจมูกเลยยาว
เหรอ
ไม่ใช่ต้องโกหกสิ
โกหก
จมูกจะยาวพินอคกิโอ
ใช่เหรอ
อันนี้อายุเยอะไงจมูกก็จะห้อย อันนี้เฮ้ยอันนี้มันเหมือนแอนนาเบลเลยอะ
<laughs> ประมาณว่าแหว่อย่างเงี้ยเหรอ
แอนนาเบลจะชุดสีขาวแล้วก็จะผมสีเหลืองแล้วก็จะน่ากลัว
อ๋อ
คล้ายๆเลย แต่ว่าอันนั้นน่าจะแบบไม่ได้สระผมอะไรไว้
เคยเห็นไหมลูกแบบเนี้ย
เคย
อ๋อถือดาบหรือเปล่า
ก็ทำท่านี้
ทำไมมือมัน